สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีรัชยาใจสิงห์ วันนี้ดิฉันจะพาไปทำความรู้จักกับบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในกลุ่มของอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร หมวดธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งบริษัทนั้นได้แก่ บริษัทเถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชนค่ะ บริษัทเถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าขนมขบเคี้ยว โดยปัจจุบัน90%คือขนมขบเคี้ยวประเภทสาหร่าย แบ่งตามประเภทการผลิตเป็น 4 รูปแบบคือสาหร่ายทอด สาหร่ายย่าง สาหร่ายอบ และสาหร่ายเทมปุระค่ะ โดยบริษัทมีการจัดกลุ่มสินค้าเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ 4 กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ 1 Plant Snack เป็นผลิตภัณฑ์อาหารขนมขบเคี้ยวที่ทำจากพืช เช่น ผลิตภัณฑ์สาหร่ายเถ้าแก่น้อย บิ๊กแบง บิ๊กชีส บิ๊กโรล เทมปุระ ผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูปมาเวล กลุ่มที่ 2 โปรตีนสแน็ค เป็นผลิตภัณฑ์อาหารขนมขบเคี้ยวประเภทโปรตีนสูง ผลิตภัณฑ์ปลาปรุงรส ทินเทน ทินเทนโล นมอัดเม็ด กลุ่มที่ 3 พรีเมียมสแน็ค เป็นผลิตภัณฑ์อาหารขนมขบเคี้ยวที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้ เช่น สาหร่ายเทมปุระไข่เค็ม ทินเทนไข่เค็ม กลุ่มที่ 4 ซูเปอร์เมน เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารเสริม เช่น ผลิตภัณฑ์เวย์โปรตีนตาไมเวย์ เวย์บาร์ตาพาวเวอร์บาร์ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบ็กอัพ ฐานการผลิต บริษัทมีโรงงานผลิตสาหร่ายแปรรูปอยู่ 2 แห่ง นั่นคือโรงงานนนทวงศ์จังหวัดปทุมธานี และโรงงานโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ การจัดจำหน่าย บริษัทมีสัดส่วนการจำหน่ายในประเทศประมาณ40%และส่งออกต่างประเทศจำนวน60%โดยมีประเทศหลักคือประเทศจีน อินโดนีเซีย มาเลเซีย สหรัฐอเมริกา และเวียดนามค่ะ โครงสร้างรายได้ โครงสร้างรายได้แบ่งตามประเภทผลิตภัณฑ์ 3 ปีย้อนหลังของบริษัทนะคะ สาหร่ายทอดมีจำนวน 2,079.3 คิดเป็น39%ซึ่งมีอัตราลดลงจากปีก่อนค่ะ สาหร่ายย่างมีจำนวน 2,398.6 หรือคิดเป็น46%ซึ่งมีอัตราเพิ่มขึ้นจากปีก่อน สาหร่ายเทมปุระมีจำนวน 143 คิดเป็น3% ซึ่งมีอัตราเพิ่มขึ้นจากปีก่อน สาหร่ายอบมีจำนวน 151.6 คิดเป็น3% ซึ่งมีอัตราลดลงจากปีก่อน ผลิตภัณฑ์อื่น 494.3 คิดเป็น9% ซึ่งมีอัตราเพิ่มขึ้นจากปีก่อน รวมรายได้จากการจำหน่ายนะคะ 5,266.8 ซึ่งมีอัตราลดลงจากปีก่อนค่ะ รายได้จากผลิตภัณฑ์อื่นนะคะ คือรายได้ จากสินค้าอื่นของบริษัท เช่น สินค้า OEM รายได้จากร้านอาหารฮิโนยะ รายได้จากร้านเถ้าแก่น้อยแลนด์ค่ะ โครงสร้างรายได้แบ่งตามประเภทคู่ค้า 3 ปีย้อนหลังของบริษัทนะคะ ประเทศไทยมีรายได้ 2,120 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 40.3 ซึ่งมีอัตราเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ประเทศจีนมีรายได้ 1,906 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 36.2 ซึ่งมีอัตราลดลงจากปีก่อน ประเทศอินโดนีเซียมีรายได้ 230 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 4.4 ซึ่งมีอัตราเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ประเทศมาเลเซียมีรายได้ 184 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 3.3 ซึ่งมีอัตราเท่ากับปีก่อน ประเทศสหรัฐอเมริกา มีรายได้ 110 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 2.1 ซึ่งมีอัตราเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ประเทศเวียดนาม มีรายได้ 97 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 1.8 ซึ่งมีอัตราเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ประเทศอื่นๆ มีรายได้ 620 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 11.1 ซึ่งมีอัตราเพิ่มขึ้นจากปีก่อน รวมรายได้จากการขายนะคะ 5,267 ล้านบาท ซึ่งมีอัตราลดลงจากปีก่อนร้อยละ 2.9 ค่ะ ประเทศอื่นๆนะคะ จะประกอบไปด้วยสิงคโปร์ สหรัฐอเมริกา CLMV คือกัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม เป็นต้นค่ะ ปัจจัยความเสี่ยงนะคะ ปัจจัยความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจแบ่งออกเป็น 3 ประเภท 3 ด้าน ด้านที่ 1 ความเสี่ยงจากการดำเนินธุรกิจ คือการจัดการความเสี่ยงด้านการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ การจัดการความเสี่ยงด้านการจำหน่ายในประเทศจีน การจัดการความเสี่ยงการแข่งขันในอุตสาหกรรม การจัดการความเสี่ยงจากการดำเนินงานหยุดชะงัก เนื่องมาจากเหตุสุดวิสัย การจัดการความเสี่ยงจากการไม่สามารถต่อสัญญาเช่าที่ดินที่สำนักงานนนทวงศ์ ด้านที่ 2 ความเสี่ยงจากการผลิต ได้แก่การจัดการความเสี่ยงจากความผันผวนของวัตถุดิบหลัก สาหร่าย การจัดการความเสี่ยงด้านการผลิตและคุณภาพสินค้า การจัดการความเสี่ยงด้านแรงงาน การจัดการความเสี่ยงจากการเสื่อมสภาพของสินค้า ด้านที่ 3 ความเสี่ยงด้านการเงิน สิทธิ์ของผู้ถือหลักทรัพย์ ได้แก่ การจัดการความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน การจัดการความเสี่ยงที่มีผลกระทบต่อสิทธิการลงทุนของผู้ถือหุ้น นโยบายการบัญชีที่สำคัญ การรับรู้รายได้จากการขายสินค้า รายได้จากการขายสินค้ารับรู้เมื่อกลุ่มบริษัทได้โอนการควบคุมสินค้าให้แก่ลูกค้าหรือทำการส่งมอบสินค้าไปยังสถานที่ที่ลูกค้ากำหนด กลุ่มบริษัทมีอิสระในการตัดสินใจเกี่ยวกับการจัดจำหน่าย และการกำหนดราคาขายของสินค้า รวมถึงเป็นผู้รับผิดชอบในการขายสินค้า และรับความเสี่ยงจากการล้าสมัยของสินค้า และผลขาดทุนที่เกี่ยวข้องกับสินค้านั้น กลุ่มบริษัทรับรู้ลูกหนี้การค้าเมื่อสินค้าได้ถูกส่งให้กับลูกค้า โดยรับรู้รายได้ณเวลาที่กิจการปราศจากการควบคุมสินค้า ในขณะที่เวลาที่เหลือมีไว้สำหรับการชำระเงินเท่านั้น รายได้จากการขายแสดงมูลค่าตามราคาในใบกำกับสินค้า โดยไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับสินค้าได้ส่งมอบหลังจากหักส่วนลดและสินค้ารับคืนแล้วค่ะ ข้อมูลทางการเงินนะคะ นี่เป็นข้อมูลผลประกอบการ 3 ปีย้อนหลังของบริษัทค่ะ ในส่วนของรายได้นะคะ ในปี 2562 บริษัทมีรายได้จากการขาย 5,266.78 ล้านบาท ซึ่งลดลงจากปี 2561 ร้อยละ 3 โดยสาเหตุหลักมาจากยอดขายประเทศจีนลดลง ในส่วนของต้นทุนรวมในปี 2562 คิดเป็นร้อยละ 72 ซึ่งลดลงจากปีที่ผ่านมาร้อยละ 0.6 เนื่องจากการรับรู้ต้นทุนสาหร่ายในกลุ่มสินค้าล็อตใหม่ที่ปรับตัวลดลงค่ะ ในส่วนของกำไรสุทธิในปี 2562 เท่ากับ 361.8 ล้านบาท หรือร้อยละ 6.8 ของรายได้จากการขายลดลง จากปี 2561 ร้อยละ 0.6 เนื่องจากสาเหตุข้างต้น นี่เป็นงบแสดงฐานะการเงินของบริษัท 3 ปีย้อนหลังนะคะ ในส่วนของสินทรัพย์ สินทรัพย์รวมในปี 2562 มีจำนวน 3,706.6 ล้านบาท ซึ่งลดลง 80.8 ล้านบาท จากปีก่อนหรือคิดเป็นร้อยละ 2.1 โดยมีสาเหตุหลักมาจากการลดลงของสินค้าคงเหลือ ในส่วนที่เป็นวัตถุดิบหลัก ลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่น ที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ ในส่วนของหนี้สินนะคะ หนี้สินรวมในปี 2562 มีจำนวน 1,565.4 ล้านบาท ซึ่งลดลง 53.7 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 3.3 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยมีสาเหตุหลักมาจากการกู้ยืมเงินระยะสั้นจากธนาคารค่ะ ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ผู้ถือหุ้นในปี 2562 มีจำนวน 2,141.2 ล้านบาท ซึ่งลดลง 27.04 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 0.7 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะคะ อัตรากำไรขั้นต้น ในปี 2562 มี 28.11% ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 0.58% อัตรากำไรจากการดำเนินงาน 7% ซึ่งลดลงจากปีก่อน 2.38% อัตรากำไรสุทธิ 6.87% ซึ่งลดลงจากปีก่อน 1.54% อัตราส่วนสภาพคล่อง 1.6 เท่า ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 0.06 เท่า ระยะเวลาเรียกเก็บหนี้ 44 วัน ซึ่งลดลงจากปีก่อน 1 วัน ระยะเวลาสินค้าคงเหลือ 15 วัน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 4 วัน ระยะเวลาการชำระหนี้ 30 วัน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 1 วัน Cash Cycle 29 วัน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 2 วัน อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น 0.73 เท่า เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 0.02 เท่า อัตราการจ่ายเงินปันผล 107% ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 4% และต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจากรายงานประจำปี 2562 ของบริษัทเถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชนด้วยนะคะ และนี่เป็นข้อมูลทั้งหมดของบริษัทเถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชนค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดดิฉันต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ